วันนี้น้ำหอมวันทองจากใจคนสายมู จะพาทุกคนไปมูกันที่ศาลเจ้าพ่อครุฑซึ่งตั้งอยู่ในตรอกครุฑใกล้ศาลหลักเมือง องค์ครุฑที่นี่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่นี่สามารถขอพรได้ทุกเรื่องเลย ยิ่งถ้าใครจะไปสอบราชการ หรือคิดอยากที่จะเลื่อนตำแหน่ง ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แถมยังขอเรื่องการค้าขาย ความรวย เงินทองได้ด้วย แต่ขอเตือน ขอได้แต่ห้ามบนกันนะ และเขาว่ายิ่งถ้าใครกตัญญูพรที่ขอนั้นก็จะยิ่งสำเร็จผลชีวิตก็จะปังสุดๆไปเลย แล้วยิ่งกว่าการมูขอพรองค์ครุฑแล้ว เราก็ยังไม่ลืมที่จะเสริมให้ดวงปังดวงเฮงยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการฉีดน้ำหอมของวันทอง อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นเวล ซึ่งกลิ่นถูกออกแบบให้เป็นกลิ่นของคนรวย รับรองว่าคุณจะได้พลังปังๆ ประดุจดังเป็นเศรษฐินีท่านหนึ่ง ไม่ใช่แค่ฉีดแล้วปังนะ ฉี่ยังหอมติดทนนานอีกด้วย